You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Arsenal U21 Channel นะครับผม เย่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 โอ้โห ก็ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับฤดูกาลนี้นะครับผมสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกเนาะค่อนข้างที่จะดุเดือดเลือดพล่านมากๆนะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ยให้ลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายเลยนะเข้มข้นมากๆเข้มข้นมากๆนะครับผม ซึ่งบทสรุปเป็นยังไงเนี่ยทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับผมอาร์เซนอลเรานะฮะจบอันดับที่5นะครับผมอดไปเล่น UCL นะแบบน่าเสียดายมากๆนะครับผมแต่ว่าไปยูโรป้าก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่เนาะ นะครับผมซึ่ง ที่เกิดมาแบบนี้เพราะว่านะครับด้วยความที่เราไปเล่นยูโรป้าเนี่ยนะฮะก็มีการพูดคุยถกเถียงกันมากมายว่าเอ้ยถ้าหากว่าเราไปเล่นแค่ยูโรป้าเนี่ยนักเตะคนนั้นคนนี้ที่สนใจอยู่เนี่ยหรือว่าที่แฟนบอลอยากได้เนี่ยเขาจะมาไหมนะฮะเพราะว่ายูโรป้ามันคือถ้วยเล็กไงนักเตะทุกคนเนี่ยก็ใฝ่ฝันที่จะเล่นในรายการถ้วยใหญ่อยู่แล้วเนาะก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมครับก็มีการพูดคุยกันมากมายนะครับแล้วก็มีข่าวกับคนนั้นคนนี้เยอะไปหมดเลยนะฮะแต่นะครับผมมันยังมีอีกข่าวหนึ่งที่ ผมมองว่าสำคัญนะฮะแล้วก็เป็น topic ของประเด็นในวันนี้นะครับผมก็คือนี่เลยนะฮะลูกชายผมนะครับผมเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะฮะก็ ล่าสุดนะครับผมซึ่งจะบอกว่าล่าสุดไหมมันก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าฤดูกาลเนี้ยเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเนี่ยจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลนะฮะ จะหมดสัญญาและการเจรจาต่อสัญญาเนี่ยมันยังไม่ได้หาข้อตกลงไม่ได้สักทีนะครับผมซึ่งตอนแรกๆคนก็บอกว่าขายไปเถอะ ปล่อยไปเถอะนะครับอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ นะครับผมแต่ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยนะครับเอ็ดดี้ก็จุติร่างเทพให้พวกเราเห็นนะครับผมใน8นัดหลังสุดนะฮะน้องยิงได้ถึง5ประตูนะครับผมและนอกจาก5ประตูแล้วเนี่ยน้องก็ยังมีส่วนร่วมกับเกมอีกมากมายนะครับผมทำให้เกมรุกเราเนี่ยดูอันตรายมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมและด้วยผลงานตรงนี้เองนะครับก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยตัดสินใจที่จะยื่นข้อเสนอไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับมีรายงานเนี่ยออกมาว่าข้อเสนอครั้งนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับที่ยื่นไปให้เอ็ดดี้นะครับเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดเท่าที่เคยยื่นให้แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเอ็ดดี้จะตอบตกลงไหมนะครับแต่พูดถึงแนวโน้มนะฮะตอนนี้แนวโน้มนะ ค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะต่อสัญญานะครับผมแล้วก็เมื่อวานก็มีภาพหลุดด้วยใช่ไหมของพรีเมียร์ลีกใช่ไหมครับที่อยู่ๆเอ็ดดี้ก็ใส่เบอร์14ใช่ป่ะอันนี้ก็แปลกนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะฮะแต่ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับผมก็คือถ้าหากว่าเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเนี่ยนะครับถ้าหากว่าน้องเนี่ยยอมต่อสัญญากับอาร์เซนอลออกไปนะครับผมจะมีข้อดีหรือข้อเสียอะไรบ้าง นะครับผมโอเคนะฮะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปว่า ตอนนี้มันมีการถกเถียงกันมากมายเลยว่าเฮ้ยต่อหรือไม่ต่อดีมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็เลยจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้ด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่า เราเริ่มกันที่ข้อเสียก่อนกันแล้วกันเนาะเอาถึงข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดแล้วนะครับผมข้อเสียอย่างแรกก็คือ จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้เห็นกองหน้าคนใหม่ นะครับผมซึ่ง ไม่ได้เห็นกองหน้าคนใหม่เนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยถ้าหากว่าต่อเอ็ดดี้แล้วเราจะไม่ซื้อใครเลยนะไม่ใช่นะครับเป้าหมายกองหน้าเราเนี่ยนะฮะซื้อแน่นอนนะครับและอย่างน้อยเนี่ย1คนต้องมีแน่นอนนะฮะแต่ที่บอกว่าไม่ได้เห็นกองหน้าคนใหม่ก็คือกองหน้าเบอร์2ที่จะเข้ามาเป็น backup ของกองหน้าเบอร์1ที่เราจะซื้อนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเอ็ดดี้ต่อสัญญาเนี่ยกองหน้าเบอร์2มันก็ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ทำให้หลายคนอาจจะไม่พอใจเพราะหลายคนอยากที่จะเห็นนักเตะใหม่อยู่แล้วนะครับมันเป็นปกติ ของทีมฟุตบอลของแฟนบอลเนาะแฟนบอลก็อยากจะเห็นนักเตะใหม่อยู่แล้วย้ายมาดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่ามันใหม่ไปก่อนมันก็ดูน่าตื่นเต้นดีใช่ไหมครับ นั่นคือข้อเสียแรกนะครับแฟนบอลจะไม่เห็นนักเตะใหม่นะครับผม ข้อเสียที่2นะครับผม วิธีการเล่นนะครับก็จะจำกัดมากขึ้นนะฮะซึ่งข้อนี้นะครับผมคิดว่าที่มันจำกัดเนี่ยเพราะอะไรนะครับ กองหน้าตัวหลักใช่ไหมครับที่เรามีข่าวตอนนี้คือใครทุกคนกาเบรียลเคซุสใช่ไหมซึ่งเคซุสเนี่ยถามว่าสไตล์การเล่นเนี่ยคล้ายกับเอ็ดดี้ไหมผมมองว่าไม่ได้คล้ายขนาดนั้นนะครับไม่ได้คล้ายขนาดนั้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนเอ็ดดี้นะครับเคซุสเหมือนเอ็ดดี้ก็คือทั้งคู่เนี่ยนะฮะไม่โดดเด่นเรื่องของลูกกลางอากาศ นะครับเป็นกองหน้าที่ ไม่ได้โหม่งเก่งอ่ะด้วยสรีระร่างกายที่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเอ็ดดี้อยู่แล้วกองหน้าเป็นเคซุสเข้ามาเนี่ยนะครับผมมันก็แปลว่า option ในการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยนะครับที่เราจะต้องโยนสุ่ม4สุ่ม5ไปแล้วให้กองหน้าตัวใหญ่โหม่งเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะหายไปหรือทำได้ยากมากขึ้นนะครับผมทำให้วิธีการของอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะต้องเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับผมเรื่องของการโยนเข้าไปลุ้นเนี่ยอาจจะต้องตัดไปหรือว่าจะต้องโยนให้มันแบบมีจุดหมายที่มันดีจริงๆนะครับผมนั่นก็คือข้อที่2นะสำหรับข้อเสีย นะครับผม <laughs> แล้วข้อที่3นะครับผมข้อที่3ก็คือหลายคนน่าจะไม่พอใจ นะครับผมน่าจะไม่พอใจแล้วก็ เอ็ดดี้เนี่ยผมมองว่าถ้าหากว่าน้องต่อสัญญานะครับผมในฤดูกาลหน้าน้องจะเป็นแพะตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวแน่นอนที่หลายคนจะพูดถึงตำหนิติเตียนกันนะครับผมเพราะ ต้องยอมรับผมยอมรับเลยว่าทุกคนนะครับไม่ได้ชอบเอ็ดดี้เหมือนผมนะครับผมทุกคน ไม่ได้ชอบน้องเพราะว่าน้องเป็นกองหน้านะครับซึ่งกองหน้าเนี่ย เรียกว่าไงเป้าหมายของเขาเนี่ยคือต้องทำประตูให้ได้ใช่ไหมครับแต่ในช่วงต้นฤดูกาลหรือว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ นัดไหนก็ตามที่เอ็ดดี้ได้โอกาสนะครับผมน้องจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่รวมไปถึงการทำประตูเนี่ยทำได้ไม่เยอะมากนะครับทำให้แฟนบอลหลายคนไม่ชอบนะครับผมและด้วยภาษากายที่เขาว่ากันว่าเอ็ดดี้ไม่ค่อยวิ่งเอ็ดดี้ไม่ค่อยขยันซึ่งตรงเนี้ยผมเห็นต่างเพราะว่าการวิ่ง pressing การวิ่งกดดันเนี่ยมันเป็นจุดเด่นของเอ็ดดี้มาตั้งแต่น้องอยู่ Academy Hale End แล้วและปัจจุบันน้องก็ยังวิ่ง pressing ได้ดีอยู่ประตูนัดลีดก็ทำให้เราเห็นมาแล้วใช่ไหมครับประตูนัดเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปีก่อนๆก็ทำให้เราเห็นมาแล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เอ็ดดี้ทำได้บ่อยๆนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าหลายคนไปดูมาจากไหนนะว่าเอ็ดดี้ไม่วิ่งเอ็ดดี้ไม่ขยันนะครับผมแต่นั่นแหละเอาเป็นว่าหลายคนเขาคิดแบบนั้นนะฮะ ด้วยความเนี่ยแบบนี้มันมีอคติในใจอยู่แล้วนะครับว่าเอ็ดดี้เนี่ยมันไม่ดีนะครับผมและพอถ้าหากว่าในฤดูกาลหน้านะครับนัดไหนที่เอ็ดดี้ได้โอกาสเนี่ยแล้วน้องทำได้ไม่ดีเนี่ยนะครับซึ่งมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าฟุตบอลนะมันคือฟุตบอลมันจะต้องมีวันที่ดีและไม่ดีอยู่แล้วนะครับผมนัดไหนเนี่ยที่น้องทำไม่ดีนะครับน้องจะต้องเป็นเป้าใหญ่ๆให้แฟนบอลดุด่าแน่นอน นะครับผมแล้วก็ เรียกว่าไงด้วยความที่หลายคนเนี่ยเห็นศักยภาพของน้องมาแล้วนะครับศักยภาพของน้องมาแล้วหลายคนก็น่ามันก็แอบเรียกว่าไงหลายคนมันก็ ตีความหมายไปแล้วว่าเอ็ดดี้น่าจะไม่พัฒนาไปได้มากกว่านี้แล้วหรือว่าจะพัฒนาก็พัฒนาได้ไม่เยอะหลายคนพูดแบบนั้นนะครับผมสู้เขาไปเสี่ยงกับกองหน้าคนใหม่ดีกว่ากองหน้าเบอร์2คนใหม่ดีกว่าไปเอาเข้ามาดีกว่านะครับซึ่งไม่รู้เลยนะว่าคนนั้นเนี่ยเล่นยังไงหรือว่าไม่รู้เลยว่าเข้ามาแล้วมันจะดีไหมไม่มีอะไรการันตีได้เลยนะครับเพราะยังไม่เคยเล่นกับทีมเรานะครับผมแต่คนก็เลือกที่จะอยากเห็นของใหม่มากกว่านะครับผมนั่นก็คือเป็นข้อเสียที่ว่าถ้าหากเอ็ดดี้ ต่อสัญญาเนี่ยนะครับแฟนบอลอย่างเราก็จะไม่เห็นสิ่งนั้นนะครับผม นั่นก็คือทั้งหมดในเรื่องของข้อเสียนะผมคิดออกเท่านี้จริงๆนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมพยายามเค้นหาข้อเสียจริงๆนะเพราะว่าด้วยความที่ทุกคนรู้ใช่ไหมครับผมเป็นติ่งเอ็ดดี้นะฮะอันนี้พูดตรงๆเลยหลายคนอาจจะไม่ชอบแล้วใช่ไหมติ่งเอ็ดดี้ไปอวยมันทำไมใช่ไหมครับแต่ผมชอบแล้วก็ผมเคยบอกเหตุผลไปแล้วนะฮะ ทีนี้นะครับผมเราลองมาเวทน้ำหนักกับข้อดีกันบ้างนะครับข้อดีมีอะไรบ้างนะฮะแน่นอน นะครับแน่นอนนะครับข้อดีอย่างแรกคือเอ็ดดี้เนี่ยมี DNA อาร์เซนอลเต็มตัว มี DNA อาร์เซนอลเต็มตัวนะครับเอ็ดดี้เนี่ยเคยเป็นเด็กเยาวชนของเชลซีก็จริงนะครับแต่มันเป็นในตอนที่เด็กมากๆนะครับ แต่น้องเนี่ยมาเติบโตและพัฒนาให้เก่งมากขึ้นจริงๆเนี่ยตอนที่อยู่อาร์เซนอล อยู่อาร์เซนอลนะครับและน้องเนี่ยก็อยู่สโมสรเราเนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับผ่านมาแล้วทุกยุคนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชเวนเกอร์โค้ชอูไนรวมไปถึงโค้ชอย่างมิเกลอาร์เตต้าคนล่าสุดน้องผ่านมาแล้วทุกชุดช่วงเวลาที่ดีเวลาที่แย่น้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นหมด จะมีส่วนร่วมมากหรือน้อยก็ตามแต่น้องอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นหมดนะครับน้องมี DNA อาร์เซนอลเต็มตัวนะครับซึ่งตรงนี้ ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในทีมฟุตบอลที่กำลังสร้างแบบนี้ passion DNA ความรักสโมสรมันควรจะมีซึ่ง มันกำลังสร้างถ้าหากว่าเราสร้างด้วยความรักสร้างด้วยความแน่นแฟ้นแบบนี้มันจะเท่ากับว่ามันจะเป็นฐานที่ดีมากขึ้น เราต้องการ keep นักเตะที่มีใจให้อาร์เซนอลนักเตะที่รักเรานักเตะที่รักทีมเราซึ่งเอ็ดดี้ผมมองว่าเป็นคนนั้นนะครับนั่นคือข้อดีข้อแรกก็คือเราจะได้นักเตะที่รักทีมแน่ๆถ้าหากว่าน้องต่อสัญญานะครับผม แล้วข้อดีอย่างที่2นะครับผมก็คือในเรื่องของ homegrown นะครับ HG กฎ HG homegrown นะทุกคนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า มันมีกฎ homegrown มันจะต้องมีนักเตะอังกฤษประมาณนั้นประมาณนี้ใช่ไหมครับด้วยกฎเนี้ยนะครับถามว่ามันสำคัญไหมผมมองว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับแต่มันเป็นสิ่งบังคับที่ทุกคนจะต้องทำนะครับทำให้นะครับเราก็เห็นกันแล้วว่านักเตะอังกฤษนะฮะ นักเตะสัญชาติอังกฤษนะ เวลาจะย้ายทีมแต่ละทีเนี่ยหูค่าตัวแม่งแพงเวอร์มหาศาลใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแจ็คกิลลิตอ่ะ100 ล้านผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะครับผมแต่ผมมองว่า100 ล้านมันแพงไปนิดนึงนะครับแพงไปนิดนึงนะครับหรืออ่ะอย่างเฮนรี่แม็กไกวร์80 ล้านเช่นเดียวกันกับแจ็คกิลลิตครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งเขาเก่งนะแต่ราคามันแอบแพงไปหน่อยนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันทำให้เห็นว่ามูลค่าของนักเตะอังกฤษเนี่ยในสายตาของคนทั่วไปเนี่ยมันมีค่าสูงมันมีค่าเยอะนะและเอ็ดดี้เนี่ยอายุเท่านี้มี potential ขนาดนี้เนี่ยสามารถเป็นนักเตะอังกฤษที่ดีได้เลยอะนะครับทำให้หลายๆทีมเนี่ยสนใจรุมแย่งแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากว่าทีมต่อสัญญาไปได้เนี่ย จะเท่ากับว่าทีมได้นักเตะ homegrown ด้วยและทีมก็ไม่ต้องไปหาซื้อใครมาใหม่เพื่อให้เข้ากฎ homegrown ด้วยเข้าใจป่ะทำให้ความยุ่งยากตอนนั้นเนี่ยมันน้อยลงไปอีกนะครับก็แค่ต่อสัญญาไปก็จบใช่ไหมนั่นก็คือข้อดีข้อที่2นะครับผมได้กฎ homegrown นะ แล้วก็ข้อดีข้อที่3นะครับผม ทีมเรานะครับผมทีมเราก็ จะได้เห็นเด็กปั้นอีกคนหนึ่งโดดเด่นขึ้นมานะครับผมก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีใช่ไหมครับว่าบุกโยซาก้าหรือเอมิลสมิธโลเนี่ยนะครับผมก็เป็นเด็กปั้นของสโมสรใช่ไหมและในฤดูกาลนี้ทั้งคู่เนี่ยทำผลงานได้ดีใช่ไหมครับแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าทั้งซาก้าแล้วก็สมิธโลเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของอาร์เซนอลใช่ไหมเป็นผลผลิตของสโมสรจริงๆอ่ะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี passion อ่ะมันได้เห็นแบบเหมือนกับว่านักเตะที่อยู่ในย่านลอนดอนจริงๆอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งสมิธโลกับซาก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของอาร์เซนอลใช่ไหมครับซึ่งถ้าหากว่าเอ็ดดี้ต่อสัญญาเนี่ยและเอ็ดดี้สามารถที่จะรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้หรือจะพัฒนามากขึ้นไปได้มากกว่านี้ในอนาคตเนี่ยนะครับเอ็ดดี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจของทุกคนเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่าน้องมี DNA อาร์เซนอลเต็มตัวเนี่ยนะครับดังนั้นผมมองว่าตรงเนี้ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผม แล้วก็ข้อดีข้อที่4อีกนะครับ ข้อที่4เนี่ยก็จะคล้ายๆกับข้อตะกี้นะครับผมแต่เมื่อกี้เนี่ยพูดในมุมมองของแฟนบอลใช่ไหมว่าแฟนบอลจะภูมิใจที่มีเด็ก homegrown อยู่ในทีมมีเด็กที่เป็น จาก academy อยู่ในทีมแฟนบอลจะภูมิใจใช่ไหมครับแต่ข้อที่4เนี่ยจะเป็นในมุมของเด็กๆใน Hale End นะครับผมซึ่งถ้าหากว่า ทุกคนเคยเห็นนะผมเป็นเพจ Arsenal U21 ใช่ไหมครับผมเนี่ยจะพยายามนำเสนอข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลทีมเด็กๆเราเนี่ยบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นหาประวัตินักเตะคนนั้นคนนี้ต่างๆในชุดเด็กเอามาให้ทุกคนเนี่ยทำความรู้จักกันมากขึ้นใช่ไหมครับผมจะทำบ่อยและ ทุกครั้งที่ผมแปลหรือทุกครั้งที่ผมไปหาข้อมูลเนี่ยนะครับผมมันจะมีคำพูดประมาณว่า พวกเด็กใน Hale End เนี่ยนะครับตอนนี้ตั้งใจฝึกซ้อมที่จะพัฒนาตัวเองมากๆต้องการที่จะเก่งกว่านี้เพื่อที่จะสอดแทรกไปยังชุดใหญ่ของสโมสรอาร์เซนอลและพวกเขามีความเชื่อมั่นว่าจะทำได้ เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันมีนักเตะอย่างซาก้ามันมีนักเตะอย่างสมิธโลและมันมีนักเตะอย่างเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ทำให้เห็นว่า เด็กปั้นสโมสรเนี่ยถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยถ้าคุณแจ๋วจริงเนี่ย คุณได้โอกาสแน่นอน ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ แค่ซาก้ากับสมิธโลมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีอยู่แล้วให้น้องๆแต่ถ้าหากว่าได้เอ็ดดี้เพิ่มไปอีกคนเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นอีกก้อนหนึ่งคลื่นลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งซัดไปหาน้องๆเพิ่มความเชื่อมั่นให้น้องๆไปอีกซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีและถ้า พอนักเตะรุ่นเด็กเนี่ยนะครับมีความเชื่อมั่นใช่ไหมพวกเขาก็จะฝึกซ้อมกันดีขึ้นก็จะพัฒนาเก่งขึ้นและพอนักเตะเก่งใครได้ประโยชน์อ่ะก็ทีมได้ประโยชน์ไงจะเอามาใช้หรือจะเอาไปขายทำเงินมันก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นใช่ไหม ตรงนี้จึงมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าหากเอ็ดดี้ต่อสัญญาไปนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่ะข้อดี ในเรื่องของ การปรับตัวแน่นอนอันนี้แน่นอนนะครับถ้าหากว่าต่อสัญญาเอ็ดดี้ก็คือไม่ต้องหากองหน้าคนใหม่ที่ต้องการเวลาปรับตัวใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้มันผมมองว่ามันเป็นความเสี่ยงใช่ไหมการที่เราจะเอานักเตะมาคนนึงเนี่ยนะครับแล้วเขาอาจจะย้ายมาจากลีกต่างประเทศลีกอื่นเนี่ยนะครับและสล็อตอย่างกองหน้าเบอร์2เนี่ยนะครับจะไม่ใช่กองหน้าเบอร์ใหญ่มันจึงมีโอกาสที่จะเป็นกองหน้า no name จากลีกเล็กๆหรือว่าจะเป็นกองหน้าที่อาจจะเก่งแหละแต่ว่าอยู่ลีกเล็กๆมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าพวกเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไกลกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช่ไหมถ้าหากว่าเราเอาเข้ามาเนี่ย ดังนั้นพอด้วยความที่มันห่างไกลกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับผมคนเหล่านั้นเนี่ยมันถ้าเกิดว่าย้ายมาแล้วเนี่ยมันต้องปรับตัวใช่ไหมมันต้องใช้เวลาในการปรับจูนนิดนึงใช้เวลาในการศึกษาแผนการเล่นทำความเข้าใจกับเพื่อนทำความรู้จักกับเพื่อนเรียนภาษาอังกฤษอะไรมากมายนะครับทุกอย่างมันจะเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับผมถ้าหากว่าเราต่อสัญญาเอ็ดดี้เนี่ยตรงนี้จะหายไปหมดเลยนะครับเราไม่ต้องมาเสียเวลากับนักเตะคนที่จะเข้ามาคนใหม่นะครับตรงนี้มันจะเรียกว่าไงย่นระยะเวลาไปได้เยอะและเอ็ดดี้ก็ทำให้เห็นมาแล้วว่าเขาทำผลงานได้ดีถ้าหากว่าเขาได้โอกาสต่อเนื่องถ้าหากว่าเขายังตั้งใจฝึกซ้อมและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเอ็ดดี้ทำได้ดีแน่นอนซึ่งตรงนี้มันเป็นความเสี่ยงที่ ถ้าหากมา weight กันแล้วอ่ะยังไงต่อสัญญาเอ็ดดี้มันก็คุ้มกว่ามันก็ดีกว่านะฮะผมนั่นก็คือข้อดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีข้อเสียนะฮะซึ่ง พูดย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้นะครับ มันมีแนวโน้มสูงนะครับที่เอ็ดดี้เนี่ยจะต่อสัญญากับทีมนะมีแนวโน้มสูงซึ่งอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคนที่ไม่ชอบเอ็ดดี้ด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าผมเข้าใจแหละว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบด้วย ภาษากายหรือด้วยอะไรก็ตามแต่อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะไม่ชอบตรงนี้ผมไม่ได้ตำหนิหรือไม่ได้ต่อว่าใครนะฮะแล้วก็ เช่นกันนะครับ เป็นสิทธิ์ที่ผมจะชอบเหมือนกันนะครับดังนั้นไม่ต้องมาว่าผมชอบเอ็ดดี้นะครับไม่ต้องมาดุผม <laughs> นะครับผมก็ มันจึงเป็นที่มาของคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมดังนั้นก็ ทุกคนเรียกว่าไงหลังจากที่ได้ฟังข้อดีข้อเสียแล้วนะครับผมทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับคิดว่าเนี่ยเรายังควรต่อสัญญากับเอ็ดดี้อยู่ไหมนะฮะหรือเพื่อนๆนะครับมีข้อดี และข้อเสียอื่นๆนอกจากที่ผมพูดเนี่ย เห็นว่ามันยังมีเหลืออยู่อีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เนี่ยเข้ามาพูดคุยกันมาได้นะครับผมแล้วก็นั่นแหละ อยากให้อยู่ต่อไหมนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้นะฮะส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากให้อยู่ต่ออยู่แล้ว นะครับอันนี้พูดจริงๆนะครับอยากให้อยู่ต่ออยู่แล้วแล้วก็คิดว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็นอนาคตของทีมได้อีกหนึ่งคน นะครับผมโอ้ยอดเยี่ยมมากนะครับก็วันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ นี่ถ้าเอ็ดดี้ต่อสัญญาเนี่ยนะครับจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะคนไหนนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยก็รบกวนกดให้ช่อง Arsenal U21 ด้วยนะครับจะครบ 1,000 แล้วทุกคนนะขอร้องขอให้ครบ 1,000 หน่อยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะกดแชร์ให้ด้วยนะครับไปบอกมีเพื่อนบอกเพื่อนมีแม่บอกแม่นะครับมีญาติบอกญาตินะให้มากดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็เรียกว่าไงมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนเป็นแรงเป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆเลยนะฮะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ไปแล้วนะครับผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน